สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะพี่ขาองค์แรกก็จะเป็นตลับสีผึ้งของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จะเป็นตลับไม้ของสีของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาตลับไม้นี้แม่ค้าเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ตลับไม้นี้หนูแม่แม่ค้าเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูด้านในนะคะพี่ขาแป๊บนึงค่ะ ด้านในก็จะเป็นสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงค่ะพี่ด้านในจะเป็นสีแดงนะคะพี่ขาตลับไม้นี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจยังไงแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ขาในกล่องพระนี่จะมีพระอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด พระสิบเอ็ดองค์ลูกอมหนึ่งแล้วก็ไอตะกรุดห้านะคะพี่ นะคะพี่คุ้มมากเลยค่ะพี่ขาแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่แค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะกล่องตลับสีผึ้งของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงโทรเข้ามาได้นะคะพี่ขา ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยนะคะพี่ขาหนูเองก็ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่แล้วก็จะมีเม็ดเม็ดอย่างนี้เลยค่ะพี่ขายาวอยู่นะคะพี่ยาวอยู่ค่ะพี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพอค่ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ยาวมากเลยค่ะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานะคะ ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดก็ แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาแม่ค้าถ่ายรูปให้ดูค่ะพี่ขานะคะเส้นนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้นะคะพี่ขาจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อปานค่ะพี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อปานดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อปานค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะส่วนอันนี้จะเป็นกำไลค่ะพี่กำไลข้อมือหรือข้อแขนก็ได้แล้วแต่คนจะศรัทธานะคะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพอค่ะพี่กำไลอันวงนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา กำไลหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่สภาพมีดด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะสภาพมีดด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีดของหลวงพ่อเดิมค่ะ อืม ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนพี่รอดค่ะพี่ วงนี้จะเป็นแหวนพี่รอดนะคะ พี่ขาแหวนพี่รอดวงนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ขาพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่เนี่ยค่ะ เขียนว่าสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่นะคะ อ่ามาทั้งถุงอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญค่ะพี่ จะเป็นเหรียญค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ เหรียญพระพุทธเริ่มพลาสติกอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายค่ะพี่ <coughs> องค์นี้นะคะ พี่ขาจะเป็นรูปหล่อสังกระจายนะคะ พี่รูปหล่อสังกระจายองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตลับสีผึ้งของหลวงพ่อป่านค่ะพี่ขา ด้านในจะเป็นเขี้ยวแล้วก็มีตะกรุดสองอันอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตลับของหลวงพ่อป่านค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปุหนังนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นปุหนังค่ะพี่ขาปุหนังนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่ หลวงปู่บุญองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะพี่แป๊บนึงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะคะได้มาอย่างนี้นะคะ พี่กล่องไม้ขีดนะคะ พี่ได้มาขนาดเล็กค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา องค์นี้ก็เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ พี่ขามาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ พี่ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ หลวงพ่อเดิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ หลวงพ่อเดิมองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ พี่ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นขุนแผน ขุนแผนฝังตะกรุดค่ะพี่นะคะ อันนี้ดอกเล็กด้านหลังนะคะพี่ อันนี้ดอกเล็กด้านหน้าค่ะพี่ หนูได้มาสององค์นะคะ พี่หนูได้มาสององค์คู่กันนะคะ พี่ขา หนูได้มาสององค์คู่กันพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนิมนต์ไปคู่ก็ได้นะคะ พี่ขานะคะ หนูขอไว้องค์ละหกร้อยบาทค่ะพี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งหกร้อยบาทนะคะ พี่ขุนแผนค่ะพี่ขา ขุนแผนฝังตะกรุดหกร้อยบาทองค์ที่หนึ่งค่ะพี่ ส่วนองค์ที่สองขุนแผนฝังตะกรุดเหมือนกันค่ะพี่ขาองค์ที่สองนะคะ พี่ขาราคาเท่ากันค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพร้อมโอนหกร้อยบาทถ้วนจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเริ่มในกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ แป๊บนึงนะคะพี่ <coughs> อืมร่วง องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ เออเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่หนูก็ไม่ทราบค่ะ พี่เริ่มพลาสติกอย่างนี้เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ พี่นะคะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเดือนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เดือนนี้หนูไม่ทราบที่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้เป็นรูปหล่ออะไรท่านเจ้าท่านเจ้ามาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ รูปหล่อองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะจ๊ะพี่ องค์นี้จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อไปค่ะพี่ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่พ่อกันนี้นะคะ พี่ขาเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะ พี่ขาเป็นเอ่อหลวง หลวงปู่รอดค่ะพี่เป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนค่ะ ส่วนองค์นี้ไม่ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเป็นอ่าสี่เป็นสามเหลี่ยมค่ะ พี่ขามีพระพุทธสองหน้านะคะ พี่เป็นพระพุทธสองหน้าค่ะ พี่ขาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบนะคะ พี่ปิดตาหลังแบบนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโบ้ยนะคะพี่เหรียญพ่อโบ้ยนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโบ้ยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขามาในเป็นพระเขาบอกว่าเป็นพระปิดตาละค่ะพี่เจ้าของกรอบบอกว่าเป็นพระปิดตาแล้วก็ถักลวดอย่างนี้ค่ะพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาองค์นี้ขอที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมด้านหลังจะมีรอยจารของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาท ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เหรียญพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีรอยจารหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าปิดตาอะไรนะคะพี่ขาแต่เป็นเนื้อกระไหลทองเนื้อจะออกทองทองนะคะพี่ขานะคะเป็นทรงหกเหลี่ยมนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ทรงหกเหลี่ยมนี้นะคะเป็นผ้าปิดตาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงพ่อกลวยองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์โทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ